ไปหาหมอฟัน แหมพอบอกว่าไปหาหมอฟันนี่น่าเศร้าใช่นะ ไม่ต้องมาร้องไห้หรอกไปไปอย่าลีรา ดูดิรองเท้านี่ใส่นานเหลือเกินกว่าจะเสร็จ เติมพลังแป๊บหนึ่งกินก๋วยเตี๋ยวเข้าไป สดใสขึ้นมาทันทีสู้ๆในที่สุดก็ถึงแล้วจ้า เดินมาด้วยความมั่นใจ มั่นใจจริงหรือเปล่าเนี่ย ดูสีหน้าสิ เอ้ามีจามอีก โอ้โห เดินเข้าไปแบบตุ้มตุ๊บต่องต่อง ติดต่อคิวเรียบร้อย อ่ะ มาดูซิตอนนี้มิลินเป็นยังไง ดูสีหน้าสิเพื่อนๆ สงสัยจะรอนาน โอ้โห หาวฟอดใหญ่เชียว ปิดปากหน่อย
เขาให้แม่เข้าไปได้แต่ห้ามร้องไห้ถ้าร้องไห้จะเรียกแม่ออกจากห้อง
ใช่ อืม ใช่ งั้นห้ามร้อง ต้องอดทน เข้าใจไหม โอเค เก่งมากไม่ร้องไห้นะ เป็นกำลังใจให้น้องมิลินด้วยนะเพื่อนๆ อย่าลืมกดใจกดติดตามด้วยล่ะ อ่ะ ถึงเวลาเข้าไปแล้วดูสิ1 ชั่วโมงผ่านไป น้องมิลินออกมาแล้วเพื่อนๆ ดูจากสภาพแล้วน่าจะร้องไห้มาเยอะเลยดูสิเพื่อนๆ ตาบวมเชียว โอ้โห แต่ก็เก่งนะเนี่ย ผ่านมาได้ต้อง1 ชั่วโมง สุดยอดแล้วแหละมิลิน
โอเค ไม่มาแล้วเพราะว่าหายแล้ว
ไหนใครเคยมาหาหมอฟันแล้วคอมเมนต์มาบอกบ้างนะว่าร้องไห้กันไหม
โอเค เราจะ ไปกลับบ้านละ ร้องไห้อีก
และอย่าลืมแปรงฟันดูแลฟันให้ดีๆนะเพื่อนๆ จะได้ไม่ต้องมาหาหมอฟัน เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย ไปแปรงฟันก่อน